อันนี้ที่เป็นตัวรุ่นใหม่ ตัวรุ่นใหม่เป็นรุ่นระบบสามออนนะครับเด้อ อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นระบบคออ่อน มองนี้มองนี้คือแอร์ออนส่วนตัวนี้ที่เพิ่มเติมมาตัวนี้เป็นระบบตัวออนนะครับ ตัวออนแบบใดคือมันสิเอียงได้นะครับ เอาลองเอียงมั้ง นี่ครับมันสิเอียงเอียงได้อิสระแบบนี้ เอาเอียงข้างเอียงข้างล่างขึ้นบ้างอีกเอียงข้าง นี่มันจะเอียงในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวรุ่นใหม่นะครับ
แมทนะป้า แมทนะเปิดได้แมทนะไม่ได้เขาเห็นนาในแมทนะ
เป็นแห้วว่อง แห้วแห้วรอดแห้วรอดแล้ว
ยาวอัน อยู่อยู่บ้านใดครับ
บ้านหนองเต้าครับ
ครับตำ
ตำบลนาโศกอำเภอเมืองมุกดาหาร
อำเภอเมืองมุกดาหาร
ครับอยู่บ้านหนองเต้าหมู่สอง
ครับผม นี่เรามาเอาแอลออนอันตัวนี้ได้ได้ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเด้อนี่
ครับผม
นี่นี่ครับตัวรุ่นใหม่ รุ่นสามออนนะครับ เดี๋ยวยังคอยเบิ่งรีวิวว่าออนแบบใดสามออน อีกคันหนึ่งเนาะไปสุรินทร์ ครับไปสุรินทร์ บ้านหยังครับบ้านอยู่สุรินทร์
อยู่ชุมพลครับ
ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับ จังหวัดสุรินทร์ชุมพล
อันนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ด้วยครับนี่ นี่ ระบบสามอ่อนนะครับ เดี๋ยวคอยเบิ่งรีวิวว่าอ่อนแบบไหนตอนนี้บ่ทันรีวิวครับ <laughs> เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งละเอียดที่หลัง